สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ วันนี้เราจะมา เราจะมาทำโปรแกรมคำนวณหาพื้นที่วงกลมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ โค้ดก็เอามาจากโค้ดจากคลิปที่แล้วเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันดีครับ
โปรแกรมคำนวณพื้นที่รูปวงกลม เริ่มจากขั้นตอนแรกคือ Start หมายถึงการเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรมขั้นตอนต่อมาคือ Radius ซึ่งเป็นขั้นตอนการรับข้อมูลเข้า Input โปรแกรมจะให้ผู้ใช้กรอกค่ารัศมีของวงกลมเมื่อได้ค่ารัศมีแล้วโปรแกรมจะเข้าสู่ขั้นตอนประมวลผล Process โดยใช้สูตรคำนวณพื้นที่ของวงกลมคือพื้นที่รัศมีรัศมีหรือในภาษาโปรแกรมคือ Area สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า Radius Radius จากนั้นโปรแกรมจะเข้าสู่ขั้นตอน Area ซึ่งเป็นขั้นตอนของการแสดงผลลัพธ์ Output โดยโปรแกรมจะแสดงค่าพื้นที่ของวงก ลมที่คำนวณได้ออกทางหน้าจอและสุดท้ายคือขั้นตอน End ซึ่งหมายถึงการสิ้นสุดการทำงานของโปรแกรม สรุปได้ว่าโปรแกรมนี้จะทำงานตามลำดับคือเริ่มต้น รับค่ารัศมีคำนวณพื้นที่ด้วยสูตรแสดงผลลัพธ์จบการทำงาน
โอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ คุ้นๆ เหมือนเดิม ภาพเดิมนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ อ่า โปรแกรมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้เมื่อ สอง คลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็รูปแบบคร่าวๆในการออกแบบโปรแกรมนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกให้ทำการ new file นะครับ ให้ทำการ new file ไปที่ไฟล์อีกครั้ง save as อ่า ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ โอเค แล้วให้เราทำการตั้งชื่อ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลไฟล์เป็น พี เอช พี นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการเขียนโค้ดนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเอาโค้ดจากโปรแกรมที่แล้วมาใช้นะครับ ก็รูปแบบก็เหมือนเดิมนะครับ สี ฟอนต์ โทน เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ อ่า คำศัพท์ต่างๆ เปลี่ยนจากหาพื้นที่สี่เหลี่ยมเป็นหาพื้นที่วงกลมนะครับ ก็เหมือนกันเลยหน้าสอง ฟอนต์ทุกอย่างเหมือนหมด ยกเว้นการคำนวณนะครับ สูตรคำนวณก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งสองอันเลย โอเค ก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนจากโซนข้างล่างครับ โซนข้างล่างเป็นหลัก อ่า นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับว่ามีส่วนไหนบ้าง โอเคครับ บรรทัดแปดที่แปดสิบนะครับ ก็จะเป็นรับค่าจากแพลตฟอร์มหน้า เอ สาม ครับ พี เอช พี คือ field แรกเลยนะครับ อ่า มีสูตรคำนวณนะครับ ก็ตามภาพเลยครับ แล้วก็กล่องแสดงผล หัวข้อหลัก ค่าแสดง แล้วก็ค่าแสดงพื้นที่คำนวณได้ ปุ่มย้อนกลับไปหน้าเดิมนะครับ โอเคครับ นี้เราก็มาอยู่ในขั้นตอนทดสอบนะครับ อย่างก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ เอ่อ ภาพพื้นหลังนิดหน่อยครับ อาจจะต้องตั้งใจดูหน่อย เพราะว่าผมเปลี่ยนโทนสี ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติครับ สามารถคำนวณได้ ลบได้นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ ไม่มีปัญหา ใช้งานได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ นี่คือเว็บที่ใช้ตกแต่งโปรแกรมนะครับ ผมใช้ผสมกับ ChatGPT นะครับ ผมก็เคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องการใช้ ChatGPT ก็ ก็ใช้ผสมกันครับ ใช้ Tab ไปด้วย ใช้ ChatGPT ไปด้วย เพราะว่าบางโค้ดอะเราไม่รู้ไง คงไม่มีใครรู้ทุกโค้ดบนโลกหรอกครับ ผมก็ต้องลองถามแชทดูว่ามันทำยังไง มันแก้ตรงไหน มันเปลี่ยนสียังไง อะไรประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ โปรแกรมคำนวณหาพื้นที่วงกลมก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เรียกยังไงดี ใหม่ๆอ่ะก็แบบ เอ่อ ไม่ค่อยรู้เรื่องโค้ดอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยรู้โค้ดมากเท่าไหร่ ผมไม่ค่อย เอาง่ายผมเรียนไม่ค่อยมึน ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ผมก็พยายามเข้าใจลองปรับใช้ดู ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอีกครั้ง สวัสดีครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถ้าเขาอ่านเธอไม่จบคงจะพบฉันแค่ระวังวันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตาวันนั้นคงต้องลาก่อนอาจจะเพียงครา